ปรากฏว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมพี่น้องแล้วให้กำลังใจด้วยนักข่าวก็ถามบอกว่ากังวลไหมที่ศาลจะวินิจฉัยวันที่สามสิบกันยายนนี้นายกบอกว่าไม่กังวลนะแต่เห็นความเดือดร้อนของประชาชนกังวลกว่า
อืม
นี่ฮะ นี่เป็นบรรยากาศของพลเอกประยุทธ์ครับก็ลงพื้นที่พร้อมกับรัฐมนตรีแรงงานสุชาติชมกลิ่นและรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขสาธิตปิตุเตชะครับก็ไปพื้นที่ระยองจุดแรกก็คือศูนย์ช่วยเหลือประชาชนที่เทศบาลตำบลทับมาให้กำลังใจกำลังพลที่ไปบรรจุถุงทรายเตรียมเรือท้องแบนไว้ด้วยนี่ฮะก็มีคนมาต้อนรับจำนวนมากเลยจุดที่สองไปที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านหนองมหาดก็ไปมอบของอุปโภคบริโภคให้กำลังใจทุกคนนะครับที่มาช่วยเหลือพี่น้องชาวระยองแล้วอีกจุดหนึ่งครับปรากฏว่านายกเนี่ย ไม่ใช่นายกสิพลเอกประยุทธ์ <laughs> ขึ้นรถ จี เอ็ม ซี ยกสูงไปยังศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยที่โรงเรียนเทศบาลทับมา ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์ขึ้นรถเนี่ยนะครับโบกมือทักทายประชาชนตลอดสองข้างทางยกมือทำสัญลักษณ์ I love you
อื
แล้วก็
อืม
ม
ชูนิ้วโป้งให้เป็นกำลังใจครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งทำแบบ mini heart อะครับ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยฮะ เมื่อมาถึงศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยที่โรงเรียนเทศบาลทับมาครับพลเอกประยุทธ์ก็ให้กำลังใจมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนระหว่างเดินพบปะก็ไปสอบถามอาการป่วยของผู้สูงอายุในศูนย์พักพิงช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอามือมาตบที่อกซ้ายบอกว่าเห็นประชาชนเจ็บปวดแต่นายกและรัฐมนตรีเจ็บปวดกว่า
อ
เป็นไงล่ะอ้อนอ้อนชาวระยองครับ
ื ม ค่ะ
ก็มีชาวบ้านนำดอกไม้มามอบให้กำลังใจแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยช่วงสุดท้ายก่อนเสร็จภารกิจครับนักข่าวก็ถามบอกว่ากังวลไหมเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยปมแปดปีสามสิบกันยายนนี้ฟังคำตอบจากพลเอกประยุทธ์ครับ
ไม่มีอะไรต้องกังวลกังวลกับความเดือดร้อนประชาชนมากกว่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและครม ไม่มีอะไรกังวล
อืม
เออได้ยินแบบนี้ไม่กังวลกังวลความเดือดร้อนของประชาชน
อืม พักนี้เห็นบ่อยด้วยนะคะไป
ใช่ค่ะ
<laughs>
บ่อยนะ
I love you จ้ะ
ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้